เจริญพร ท่านสาธุชนผู้สนใจฟังธรรมะ วันนี้อาตมภาพจะได้บรรยายธรรมะ เรื่องกรรมจำแนกให้คนและสัตว์ต่างกัน ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในจูฬกัมมวิภังคสูตร มัชฌิมนิกาย อุปริปันธาต ใจความใน จูฬกัมมวิภังคสูตรมีอยู่ว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ขณะประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เมืองสาวัตถี ครั้งนั้นสุภมานพโตเทยะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ แล้วได้ทักทายปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นผ่านคำทักทายปราศัยพอให้ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง สุภมานพพอนั่งเรียบร้อยแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระโคดมผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ต่างกัน คือเกิดเป็นคนเลว คนประณีต คนมีอายุสั้น คนมีอายุยืน มีโรคมาก มีโรคน้อย มีผิวพรรณทราม มีผิวพรรณงาม มียศ มีอำนาจน้อย มียศ มีอำนาจมาก มีโภคทรัพย์น้อย มีโภคทรัพย์มาก เกิดในสกุลต่ำ เกิดในสกุลสูง มีปัญญาน้อย มีปัญญามาก พระโคดมผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ปรากฏต่างกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกมนุษย์และสัตว์ให้เลว ให้ประณีตต่างกันได้ สุภมานพทูลถามว่า ข้าพระองค์ไม่ทราบเนื้อความโดยพิสดาร พระโคดมผู้เจริญ ตรัสอุเทศโดยย่อ ข้าพระองค์ ไม่อาจจำแนกเนื้อความโดยพิสดารได้ ขอพระองค์ผู้เจริญ ได้โปรดแสดงธรรม ให้ข้าพระองค์ ทราบเนื้อความแห่งอุเทศนี้โดยพิสดารด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ถ้าอย่างนั้น ท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าวต่อไป สุภมานพ ทูลรับพระดำรัส พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ชอบแล้วพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส เหตุที่ทำให้ บุคคลมีอายุสั้นว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนฆ่าสัตว์ เป็นคนมีใจเหี้ยมโหด มือเปื้อนเลือด หมกมุ่นอยู่กับการฆ่า การประหัตประหาร ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต เขาตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในอบายแล้ว ด้วยวิบากกรรมมาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนมีอายุสั้น การฆ่าสัตว์ คนมีใจเหี้ยมโหด มือเปื้อนเลือด หมกมุ่นอยู่กับการฆ่า การประหัตประหาร ไม่มีความเอ็นดู ในสัตว์มีชีวิต เป็นเหตุทำให้คนมีอายุสั้น เหตุที่ทำให้คนมีอายุยืนคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนไม่ฆ่า เว้นขาดจากการฆ่า วางอาชญา วางสาตรา มีความละอาย มีความเอ็นดู อนุเคราะห์สรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความเกื้อกูล เขาตายแล้วจะไปเกิด ในสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์แล้ว มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนมีอายุยืน การไม่ฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ วางอาชญา วางสาตรา มีความละอาย มีความเอ็นดู อนุเคราะห์สรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความเอ็นดู เป็นเหตุทำให้คนมีอายุยืน เหตุที่ทำให้บุคคลมีโรคมากคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนเบียดเบียนสัตว์ ด้วยการชกต่อยตบตี ด้วยก้อนดิน ด้วยท่อนไม้ หรือด้วยศาสตรา เขาตายแล้ว จะไปเกิดในอบายทุคติ วินิบาตนรก เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในอบายแล้ว ด้วยวิบากแห่งกรรม มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนมีโรคมาก การเบียดเบียนสัตว์ ด้วยการชกต่อยตบตี ด้วยก้อนดิน ด้วยท่อนไม้ หรือด้วยศาสตรา เป็นเหตุทำให้คนมีโรคมาก เหตุที่ทำให้คนมีโรคน้อยคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนไม่เบียดเบียนสัตว์ ด้วยการชกต่อยตบตี ด้วยก้อนดิน ด้วยท่อนไม้ หรือด้วยศาสตรา เขาตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์แล้ว มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนมีโรคน้อย การไม่เบียดเบียนสัตว์ ด้วยการชกต่อยตบตี ด้วยก้อนดิน ด้วยท่อนไม้ หรือด้วยศาสตรา เป็นเหตุทำให้คนมีโรคน้อย เหตุที่ทำให้บุคคลมีผิวพรรณทราม คือ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนมักโกรธ มากไปด้วยความแค้นเคือง ถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจ โกรธเคือง พยาบาท มาดร้าย แสดงความโกรธ ทำร้าย และทำความขุ่นเคืองให้ปรากฏ เขาตายแล้วจะไปเกิดใน อบายทุคติวินิบาตนรก เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในอบายแล้ว ด้วยวิบากกรรม มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนมีผิวพรรณทราม ความโกรธ มากไปด้วยความแค้นเคือง ถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดเคือง โกรธเคือง พยาบาท มาดร้าย แสดงความโกรธ ทำร้าย และทำความขุ่นเคืองให้ปรากฏ เป็นเหตุทำให้คนมีผิวพรรณทราม เหตุที่ทำให้คนมีผิวพรรณงาม คือบุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความแค้นเคือง ถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดเคืองใจ ไม่โกรธเคือง ไม่พยาบาท ไม่มาดร้าย ไม่แสดงความโกรธ ไม่ทำร้าย และไม่ทำความขุ่นเคืองให้ปรากฏ เขาตายแล้วจะไปเกิดในสุคติ โลกสวรรค์ เพราะกรรมที่เขาทำไว้นี้ เขาไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์แล้ว มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนมีผิวพรรณงาม น่าดู น่าชม การไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความแค้นเคือง ถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดเคือง ไม่โกรธเคือง ไม่พยาบาท ไม่มาดร้าย ไม่แสดงความโกรธ ไม่ทำร้าย และไม่ทำความขุ่นเคืองให้ปรากฏ เป็นเหตุทำให้คนมีผิวพรรณงดงาม เหตุที่ทำให้คนมียศมีอำนาจน้อย คือ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนมีใจอิจฉา ริษยา มุ่งร้าย ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะ ความเคารพ ความนับถือ การไหว้ และการบูชาของคนอื่น เขาตายแล้วจะไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในอบายแล้ว ด้วยวิบากกรรม มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนมียศมีอำนาจน้อย ความริษยา อิจฉา มุ่งร้าย ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะ ความเคารพ ความนับถือ การไหว้ และการบูชาของคนอื่น เป็นเหตุทำให้คนมียศมีอำนาจน้อย เหตุที่ทำให้คนมียศมีอำนาจมากคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนมีใจไม่อิจฉา ไม่ริษยา ไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะ ความเคารพ ความนับถือ การไหว้ และการบูชาของคนอื่น เขาตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์แล้ว มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนมียศมีอำนาจมาก ความไม่อิจฉา ไม่ริษยา ไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจอิจฉา ในลาภสักการะ ความเคารพ ความนับถือ การไหว้ และการบูชาของคนอื่น เป็นเหตุทำให้คนมียศมีอำนาจมาก เหตุที่ทำให้คนมีโภคทรัพย์น้อยคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนไม่ให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ไม่ให้ที่นอน ที่อาศัย เครื่องตามประทีปแก่ใครๆ หรือแก่สมณพราหมณ์ เขาตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในอบายแล้ว ด้วยวิบากกรรมมาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนมีโภคทรัพย์น้อย การไม่ให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ไม่ให้ที่นอน ที่อาศัย เครื่องตามประทีปแก่ใครๆ หรือแก่สมณพราหมณ์ เป็นเหตุทำให้คนมีโภคทรัพย์น้อย เหตุที่ทำให้คนมีโภคทรัพย์มากคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ให้ที่นอนที่อาศัย เครื่องตามประทีป แก่ผู้อื่น แก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์แล้ว มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนมีโภคทรัพย์มาก การให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ให้ที่นอน ที่อยู่อาศัย เครื่องตามประทีป แก่ผู้อื่น แก่สมณะหรือพราหมณ์ เป็นเหตุทำให้คนมีโภคทรัพย์มาก เหตุที่ทำให้คนเกิดในสกุลต่ำ คือบุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนกระด้าง เย่อหยิ่ง ไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ไม่ให้ที่นั่งแก่คนที่ควรนั่ง ไม่หลีกทางแก่คนที่ควรแก่ทาง ไม่สักการะคนที่ควรสักการะ ไม่เคารพคนที่ควรเคารพ ไม่นับถือคนที่ควรนับถือ ไม่บูชาคนที่ควรบูชา เขาตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุกขติ วินิบาตนรก เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในอบายแล้ว ด้วยวิบากแห่งกรรม มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนเกิดในสกุลต่ำ ความกระด้างเย่อหยิ่ง ไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ไม่ให้ที่นั่งแก่คนที่สมควรนั่ง ไม่หลีกทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง ไม่สักการะคนที่ควรสักการะ ไม่เคารพคนที่ควรเคารพ ไม่นับถือคนที่ควรนับถือ ไม่บูชาคนที่ควรบูชา เป็นเหตุทำให้คนเกิดในสกุลต่ำ เหตุที่ทำให้คนเกิดในสกุลสูงคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนไม่กระด้าง ไม่เย่อหยิ่ง กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ให้ที่นั่งแก่คนที่สมควรนั่ง หลีกทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง สักการะคนที่ควรสักการะ เคารพคนที่ควรเคารพ นับถือคนที่ควรนับถือ บูชาคนที่ควรบูชา เขาตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์แล้ว มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนเกิดในสกุลสูง การไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่ง กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ให้ที่นั่งแก่คนที่สมควรนั่ง หลีกทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง สักการะคนที่ควรสักการะ เคารพบุคคลที่ควรเคารพ นับถือคนที่ควรนับถือ บูชาคนที่ควรบูชา เป็นเหตุทำให้คนเกิดในสกุลสูง เหตุที่ทำให้คนมีปัญญาทราม คือ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว สอบถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพ อะไรไม่ควรเสพ อะไรเมื่อทำแล้ว ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำแล้ว เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เขาตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในอบายแล้ว ด้วยวิบากแห่งกรรม มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนมีปัญญาทราม การไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพ อะไรไม่ควรเสพ อะไรเมื่อทำแล้วไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำแล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เป็นเหตุที่ทำให้บุคคลมีปัญญาทราม เหตุที่ทำให้บุคคลมีปัญญามากคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นคนเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว สอบถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพ อะไรไม่ควรเสพ อะไรเมื่อทำแล้ว ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำแล้ว เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เขาตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น เขาไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์แล้ว มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เกิดณที่ใดๆ เขาจะเป็นคนมีปัญญามาก การเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว สอบถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพ อะไรไม่ควรเสพ อะไรเมื่อทำแล้ว ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำแล้ว เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เป็นเหตุทำให้คนมีปัญญามาก สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ทั้งหลายให้เลวและประณีตตามกรรม เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว สุภมานพโตทยะ กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าแจ่มแจ้งแล้วพระเจ้าข้า แจ่มแจ้งแล้ว พระโคดมผู้เจริญ ทรงประกาศธรรมโดยปริยายมิใช่น้อย เปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำ หรือเปิดของที่ปิด หรือบอกทางแก่คนหลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยหวังว่าผู้มีตาดีจักมองเห็นรูป ฉะนั้น ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคดมผู้เจริญพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระโคดมผู้เจริญ จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะอธิบายกรรมที่ให้ผลตามแนวพระอภิธรรม กำหนดด้วยภพที่เกิด กรรมที่ให้ปฏิสนธิ การที่เกิดและความพยายาม บุคคลทำอกุศลกรรมแล้ว ควรจะต้องได้รับความทุกข์ แต่เขาไปเกิดในสุคติ ด้วยกุศลกรรมบางอย่าง อกุศลกรรมที่เขาทำไว้ จึงยังไม่มีโอกาสให้ผล เพราะสุคติภพ สถานที่เกิดห้ามไว้ บุคคลทำอกุศลกรรมแล้ว ไปเกิดในสกุลต่ำ ในท้องของหญิงทาสี หรือหญิงกรรมกร เพราะบาปกรรมที่ให้ปฏิสนธิ แต่กุศลกรรมบางอย่างเป็นปัจจัยให้ผล ทำให้เขาเป็นคนมีรูปงามสวดทรงสมส่วน นายของเขาเห็นรูปสมบัติของเขาแล้ว เกิดความคิดว่าผู้นี้ไม่สมควรทำงานชั้นต่ำ จึงตั้งเขาไว้ในตำแหน่งสูงศักดิ์ มอบค่าเลี้ยงดู แล้วเลี้ยงดูเขาอย่างลูกของตน บุคคลนี้อาศัยรูปสมบัติ อกุศลกรรมที่เขาทำไว้ จึงไม่มีโอกาสให้ผล เพราะรูปสมบัติห้ามไว้ บุคคลใดเกิดในเวลาที่โภชนาหารหาได้ง่าย และมีรสอร่อย เช่นกับการของบุคคลในปฐมกัป อกุศลกรรมที่เขาทำไว้ยังมีอยู่ แต่ไม่อาจให้ผลแก่บุคคลนั้น เพราะความถึงพร้อมแห่งการที่เขาเกิดห้ามไว้ บุคคลใดอาศัยการประกอบความเพียรโดยชอบเลี้ยงชีวิตอยู่ เข้าหาในเวลาที่ควรเข้าหา ถอยกลับออกมาในเวลาที่ควรถอยกลับออกมา หลีกเลี่ยงในเวลาที่ควรหลีกเลี่ยง ให้รางวัลในเวลาที่ควรให้รางวัล ฉวยโอกาสทำความดีก่อนที่ความผิดที่เขาทำไว้จะปรากฏให้ผล อกุศลกรรมของคนเช่นนี้ก็ลดน้อยลงหรือไม่มีโอกาสให้ผล เพราะความเพียรชอบของเขาห้ามไว้ บรรยายธรรมเรื่องกรรมจำแนกให้คนและสัตว์ต่างกัน พอสมควรแก่เวลา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงอำนวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจ ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร